สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูกุหลาบที่เราปลูกไว้นะคะ ต้นนี้คือ อาโออิ ค่ะ รอบนี้เป็นรอบแรกนะคะ ที่เราปลูกแล้วน้องเพิ่งออกช่อมาค่ะ เยอะเหมือนกัน ต้นเล็กๆ แต่ก็มีช่อเยอะนะคะ อยากเห็นดอกน้องค่ะ ก็เลยปล่อยรอบนี้ ปล่อยให้น้องแบบได้บานกับเขา พามาดูต้นนี้ ต้นนี้แมนฟิลด์พาร์ค แต่หน้าน้องจะมอมแมมหน่อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องจะรอดหรือเปล่า แต่แอบสงสารน้องอยู่ เพิ่งปล่อยดอกน้อง แต่น้องก็ต้นเล็กนะ ลุ้นกัน ว่าจะได้เห็นดอกน้องหรือเปล่า ต้นนี้ก็แมนฟิลด์เหมือนกัน ดอกนี้ไม่ค่อยแข็งแรง เพราะว่าก้านน้องเพิ่งออกมาจากตอเก่า จะเด็ดก็ยังไม่อยากเด็ด ให้น้องบานไปละกัน น่ารัก แต่ไม่สมบูรณ์ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ซากุระ นางแบบคนเดิม สวยตลอดค่ะ ดอกน้องเหมือนสะท้อนแสงนะคะ สวยไม่เบา พามาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เริ่มรวยแล้วค่ะ ดอกใหญ่อยู่นะ ปล่อยดอกครั้งแรก สวยเลย พาไปดูอีกต้นหนึ่ง ไม่รู้ชื่อ แต่น้องออกดอกดุมากเหมือนกัน มีแววจะสวยนะคะ ดอกน้องสีเหลืองค่ะ สวยๆ ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่าน้องจะดอกใหญ่ขนาดไหน สวยขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่ค่ะ